สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะพา FC ทุกท่านนะครับ ไปพบกับ พระปิดตา งานพุทธศิลป์นะฮะเป็นงานพุทธศิลป์รอบนี้จะมาในงานพุทธศิลป์รูปหล่อลอยองค์นะครับ ที่คล้ายๆกับ ผมว่าคล้ายๆปิดตาพังพการในรูปแบบที่เป็นลอยองค์นะเป็นลอยองค์ รายการนี้งดงามมากๆฮะหรูตั้งแต่กล่อง จนถึงองค์พระนะวันนี้เราจะได้มา เป็นลังพิเศษอีกต่างหากนะที่เราได้มาเนี่ยเป็นลังพิเศษนะนี่ ลังพิเศษสร้างแค่12ลังเท่านั้นลังธรรมดาสร้าง44ลังลังพิเศษสร้างแค่12ลังเท่านั้นนะคะรายการนี้การันตีเนื้อเงินให้4องค์ในลังนี่นะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายชื่อรุ่นว่า ปิดตา ปลดหนี้นะครับหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนแห่งวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะเสกวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีนะครับรายการนี้เดี๋ยวเราจะเอาองค์จริงๆนะแกะ unbox ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะ ใครที่สนใจก็สามารถทักหลังบ้านได้รุ่นนี้เป็นพระปิดตางานพุทธศิลป์ที่ราคาย่อมเยาที่สุดแล้วนะราคาเบามากๆใครสนใจก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะของเหลือจำนวนจำกัดนะ ใครไวใครได้นะสำหรับรายการนี้ผมจะให้ดูองค์ ชัดๆนี่นะ นี่งดงามที่สุดนะครับเป็นหล่อประกบ2ชิ้นนะครับข้างหลัง1ชิ้นที่เป็นพญานาคนะฮะกับซุ้มด้านหลัง1ชิ้นนะฮะกับองค์พระปิดตาอีก1ชิ้น นี่ข้างหลังเป็นยันนะนะฮะ ปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนี่ด้านล่างนะฮะด้านล่างมีคำว่าปิดตาหลวงปู่ ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะรวมถึงนะฮะบอกเนื้อนะฮะ โคดพอพานนะฮะแล้วก็ลันเลขลัน number รายการนี้ลังนี้นะครับเฉพาะลังนี้นะลังพิเศษนะฮะลังพิเศษเนี่ย สร้างสูงสุดเลยคือ36องค์ สร้างน้อยสุดเลยคือ1องค์นะนั่นก็คือเนื้อเงินองค์ทองคำนะองค์พระปิดตาเป็นทองคำแท้ เหรียญข้างหลังเป็นเนื้อเงินนะเดี๋ยวเราจะพา FC ทุกท่านนะครับไปดูตั้งแต่กล่องนะยันการแกะออกมาให้กับ FC ได้เห็นกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะครับเราจะเริ่มต้นนะเริ่มต้นนี่สร้างน้อยแค่12ลังเท่านั้นนะพี่ๆทุกท่าน12ลังเท่านั้นนะครับนี่รายการนี้ผมติดเลขติด number ให้หมดเลยนะครับใครที่ อยากจะลุ้นเชิญได้เลยนะครับเชิญทักข้อความได้เลยนะครับสะดวกทางไหนทักทางนั้นได้เลยนะครับนี่กล่องเป็นกล่องกระดาษนะฮะ เนี่ยมีรูปรอบกล่องเลยนะฮะรอบกล่องเลย นี่รูปองค์พระจริงๆที่อยู่ข้างในนะครับข้างล่างมีคำว่าพระปิดตารุ่นปลดหนี้ ซีลนะครับซีลจะเป็นซีลใสสกรีนด้วยสีทองนะ มีข้อความว่า เดี๋ยวนะข้อความเอาที่เห็นชัดๆนะครับนี่คนสร้างไม่ทิ้งนี่คนสร้างไม่ทิ้ง คนเล่นไม่ท้อนี่นะข้อความนะฮะข้อความนี่ นะก็ มีตัวหนังสือคำว่าดอนนะฮะมีตัวหนังสือคำว่าดอนเป็นโลโก้นะฮะเป็นโลโก้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ชมกันเลยนะฮะแกะให้ชมกันเลยอุ้ยลังนี้ได้มา คือเขาสุ่มๆมานะเขาส่งคือถ้าไม่แกะกล่องออกมาก็ไม่รู้หรอกนะฮะกล่องคือเหมือนกันทุกอย่างไม่แกะกล่องออกมาไม่มีทางรู้ว่าใครจะได้ลังธรรมดาใครจะได้ลังพิเศษนะครับเราโชคดีมากๆเป็นลังพิเศษนะฮะเป็นลังพิเศษโอ้แต่ขายในราคาลังธรรมดาเลยนะนี่นะฮะเป็นกล่องกระดาษสวยหรูนะฮะแล้วก็ฝาปิดนะฝาปิดจะเป็นเขาเรียก แม่เหล็กนะฮะนี่แม่เหล็ก แล้วด้านหน้านะฮะเปิดมา อันแรกเลยจะเห็นเหรียญปิดตาพุทธศิลป์นะหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนวัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเหรียญหล่อพุทธศิลป์ที่มีองค์พระปิดตานะพระปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างนะฮะปิดพระพักเว้นส่วนอื่นนะครับเป็นพระ เมตตามหานิยมและลาภผลนี่นะยังฮะฝั่งทางนี้ก็เช่นกันฝั่งทางนี้ไม่มีคาถาให้ด้วยฮะนี่ คาถาบูชาพระปิดตาหลวงปู่โตะนะฮะท่องนะโมสามจบแล้วก็ตามด้วยนี่นะฮะมีคาถาให้ด้วยมีฟองน้ำนะครับมีฟองน้ำปิดมาให้หนึ่งชั้นมาเปิดจากฟองน้ำมาปุ๊บจะมีการ์ด การ์ดการันตีพระแท้แบบนี้ให้นะครับแล้วเขาจะบอกเลยว่าเป็นลังอะไรนะลังธรรมดาลังพิเศษลังกรรมการนะฮะก็จะมีแบบนี้ให้แล้วเราก็พลิกมาดู ปึ๊บ นี่เขาจะบอกรายการเลยนะฮะว่าพี่ได้รายการอะไรรายการนี้คือรายการที่53เนื้อทองเหลืองทำสีผิวนะครับจัดสร้างเท่าไหร่จัดสร้างแค่24องค์เท่านั้นเลขโค้ดขององค์นี้คือเลข18นะสร้างแค่24องค์ป้าจะมีคนซ้ำแค่พี่แค่24องค์บนโลกนะฮะ24องค์บนโลก โอ้ นี่ ป้าจังกระทองคำ นี่นะฮะสวยงามมากๆด้านหลังนะครับ ทอลอคือทองเหลืองนะโค้ดทอลอคือทองเหลืองนะครับส่วน run เลข run number จะอยู่ด้านล่างนะฮะเลข18นะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ดดาวนะครับมีพอพานอยู่ตรงกลางนี่ ครับเราจะแกะให้เห็นเลยข้างในด้วยนะฮะแกะข้างในให้เห็นเลย นี่รายการนี้นะฮะรายการนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะเป็นเนื้อทองเหลืองทำสีผิวนี่ครับให้เห็นกันชัดๆด้านข้างจะมีนาคสามเสียนนะครับทั้งซ้ายขวาเลยด้านล่างจะมีบัวนะจะมีบัว นี่นะครับ ด้านหลังจะมียันสร้างชื่อของหลวงปู่โต๊ะเลยนะฮะ รายการนี้ให้ชมไปก่อนนะฮะจัดไป นี่หูกล่องเขาสวยจริงนะ นี่นะครับก็จะมีทั้งองค์พระนะฮะมีทั้ง การ์ดนะครับแล้วก็ บอกจำนวนการจัดสร้างชัดเจนนี่กล่องแรกนะฮะกล่องแรกเดี๋ยวแกะให้ดูอีกกล่องหนึ่งนะ run เลข run number ทุกองค์นะครับมาจ้า นี่นะครับ การันตีเนื้อเงินให้4องค์นะการันตีเนื้อเงินให้4องค์นะครับสำหรับลังพิเศษนะเฉพาะลังพิเศษนะครับ ดูหน่อยนี่การ์ด คำว่าลังพิเศษนะการ์ดลังพิเศษเป็น โอ้โหคราวนี้น้อยกว่าเดิมอีกนะน้อยกว่าเดิมอีกพี่ๆทุกท่านดูนะฮะชัดเจนเหลือเกินพี่จ๋ารายการนี้รายการที่56เนื้อทองทิพย์ลงยาดำ องค์พระไว้บอลนะฮะลงยาหลังดำแดงเต็มระบบสร้าง12องค์เลขโค้ดเลข5สร้าง12องค์เท่านั้นนะเลขโค้ดเลข5ต้องแกะแหละต้องแกะทุกองค์ให้กับ FC ได้รับชมนะฮะสนใจองค์ไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ นี่ องค์พระเป็น white bronze นะครับเป็น white bronze ส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังเขาบอกว่าเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับนี่ ด้านใต้ก็ลงยาดอกบัวสีแดงดำนะฮะแดงดำส่วนด้านหลังนะครับลงยาสีแดงขอบสีดำนี่ โอ้โหงดงาม นี่นะครับราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นรายการนี้นี่ครับเอาละเราจะแกะให้ชมกันอีกนะแกะให้ชมกันอีก วันนี้แกะให้ชมแบบจุกๆไปเลยสัก5องค์นะนี่อีก1องค์นะครับ ส่วนท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลย องค์ต่อไปครับผมองค์ต่อไปลังพิเศษรายการนี้รายการ37ครับผม37ไว้บอลนะฮะเพ้นหลังยันทองสร้าง24องค์โอ้โหโอกาสที่จะได้ซ้ำกันนี่แทบไม่มีเลยนะฮะจะเจอคนที่มีพระเหมือนพี่แทบจะไม่มีเลยเพราะสร้างแค่12ลังเท่านั้นนะ พระรายการลังพิเศษรวมกันแล้วทั้งหมดมี 1,200 องค์เท่านั้นนะฮะเลขโค้ด20นะฮะนี่ หลังยันทองนะฮะหลังยันทอง โอ้โหงดงามมากแกะฮะแกะให้ดูหมดเลยนะครับแกะให้ดูทั้งหมดนะ นี่ ผมว่าคล้ายๆอัปปาก้าซาตินนะคล้ายๆอัปปาก้าซาตินองค์สีทอง นี่ งดงามมากครับพุทธศิลป์คู่พุทธคุณนะครับปลุกเสกวัดถ้ำสิงโตทองนะนี่ยันข้างหลังจะเป็นสีทองนะเลขโค้ดเลข20วบคือ white bronze นะ white bronze นะครับมี red bronze white bronze นะครับแล้วก็มีบรอนทองนะครับ งดงาม เอาละเรียบร้อยต่อไปนะต่อไปเราจะ แกะองค์ที่3ให้ชมนะองค์ที่3ให้ชมมานี่นะครับ ตอนนี้แกะเล่นๆสัก5องค์ให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับสำหรับรายการนี้สร้างน้อยมากนะสร้างน้อยมากๆ FC ท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะของมีจำนวนจำกัดนะฮะเป็นลังพิเศษด้วยนะครับเป็นลังพิเศษด้วยลังพิเศษองค์นี้เป็นรายการที่37ฮะ white bronze paint หลัง ยันทองอ่ะรายการเดียวกันนะฮะรายการเดียวกันนะแต่องค์นี้เลขโค้ด23เมื่อกี้20นะฮะเมื่อกี้20นี่อันนี้23นะฮะ ซ้ำกันเราก็ไม่แกะซองละนี่ ต่อไปนะต่อไปแกะองค์ที่5นะแกะองค์ที่5ให้กับ FC ได้รับชมกัน โอ้กล่องก็ดูแข็งแรงนะถึงแม้จะเป็นกล่องกระดาษแต่ว่าของเขาแข็งแรงมากนะแข็งแรงมากแล้วดูดีนะครับดูดีมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ผมว่า เข้าท่าเลยนะเข้าท่าเลยนี่ ลังพิเศษนะครับลังพิเศษมาแล้วรายการที่22ไว้บอลลงยาแดงม่วงหน้าหลังนะสร้าง24องค์ หมายเลข20ครับผมหมายเลข20ฮะโอ้ยงานลงยาเต็มสูตร สวยจริงๆนี่แหละ FC จะได้ลุ้นกันแบบนี้นี่แกะ5องค์เนื้อเงินยังไม่ออกเลยนะเนื้อเงินยังไม่ออกเลย FC สามารถเข้ามาลุ้นเนื้อเงินกันได้ด้วยนะครับลุ้นเนื้อเงินกันได้ด้วย งดงามครับผมนี่เครื่องทรงสีทองนะฮะลงยาเนี่ยดอกบัวสีชมพูนะชมพูแดงม่วงนี่ไล่สีกันไปเลยนะไล่สีกันไปเลย ด้านหลังก็มีคำว่าพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะ นี่จำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะน้อยมากๆนี่ทั้งหมดนะครบทุกรายการนะครบทุกรายการให้กับ FC ได้รับชมกันนะ เขามีอะไรมั่งนะแน่นอนคือมีเนื้อเงินนะที่ FC จะได้ ลุ้นกันนะเนื้อเงิน4องค์นะเนื้อเงิน4องค์เนื้อบรอนซ์นะชุบ3กษัตริย์นี่คล้ายๆนี่ อันนี้เป็นเนื้อบอลชุบทองนะเนื้อบอลชุบทอง คล้ายๆกันเลยนะมีชุบเงินชุบทองนะชุบ3กษัตริย์นะครับ เนื้อนวะโลหะก็มีนะเนื้อนวะโลหะเนื้อไว้บอลลงยานี่นะ เนื้อไว้บอลลงยา masterpiece นะครับหลากหลายรายการนี่เนื้อทองเหลืองนะครับ มีองค์พระปิดตาอย่างเดียวก็มีนะฮะมีทั้งองค์พระปิดตาเนื้อเงินเนื้อไว้บอลเนื้อนวะโลหะนะได้ลุ้นกันหลากหลายรายการนะเนื้อทองทิพย์ก็มีเนื้อทองแดงก็มีนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ ไว้บอลนะองค์พระสีดำองค์พระสีทองนะครับแล้วก็เนื้อบอลลมดำนะเนื้อบอลทำผิวแล้วก็เนื้อไทเทเนียมนะฮะเนื้อไทเทเนียมนี่ รายการนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็เราก็ยังมีรายการพิเศษให้กับ FC ได้รับชมกันด้วยนะครับนี่คือรายการแถมยกลังเป็นพระองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่เลยนี่ไซส์แบบเทียบกับกล่องธรรมดา เนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่มากนะใหญ่มากๆอ่ะเราจะพา FC ไปรับชมด้วยกันนะครับ นี่เราจะแกะองค์ใหญ่ให้รับชมด้วยนะครับแกะองค์ใหญ่ให้รับชมด้วยรายการนี้ ปิดตาปลดหนี้ตัวแถมยกลังครับผม นะเป็นไซส์4นิ้วนะไซส์4นิ้ว เปิดยังไงเอ่ย ปึ๊บปึ๊บอ๋อเหมือนกันเหมือนกัน ปึ๊บนี่คาถามีเหมือนกัน โอ้โห เห็นชัดแน่นอนองค์นี้เห็นชัดแน่ๆ นี่เป็นการขยายสเกลนะฮะให้ใหญ่ขึ้นเห็นชัดขึ้นนะฮะว่าองค์พระเป็นยังไงนะครับนี่นะ สังเกตที่ตรงมือนะฮะจะไม่ปิด เรามักจะเล่นมุกกันโอ้พระปิดตาจมูกโด่งพระปิดตาจมูกโด่งทุกองค์นี่ของจริงนะฮะเห็นกันชัดๆนะว่าจมูกโด่งจริงนะจมูกโด่งจริงนะตรงนี้นะตรงนี้นะนี่นะ แล้วเป็น พิมพ์แบบทรงเครื่องนะทรงเครื่องดูพญานาคกันให้ชัดนะฮะ อันนี้คือพญานาคนะฮะ ด้านหลังก็นี่ครับ ปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ งดงามด้วยพุทธศิลป์นะฮะเข้มขลังด้วยพุทธคุณจริงๆรายการนี้แล้วก็จะมีซุ้มขึ้นมานะฮะลายกระนงกระหนกเพียบเลยนั่งดอกบัวนะฮะนั่งดอกบัวแบบนี้นี่ นะฮะโอ้องค์นี้หมายเลข11นะฮะหมายเลข11 run เลข run number อยู่ตรงนี้ นาคนี่เกตเป็นนี่คือการขยายนะฮะขยายจาก องค์เท่านี้นะจากองค์เท่านี้นะครับ องค์จริงก็ใส่ห้อยคอนะอันนี้ห้อยคอไม่ได้อยู่แล้วนะใหญ่จัดเลยนะก็ตั้งโชว์อย่างเดียวนะตั้งโชว์อย่างเดียว นี่นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะหรือ ช่องทางนะ LINE นะหรือไม่ได้จริงๆก็โทรมาก็ได้นะครับยินดีบริการ FC ทุกท่านนะครับใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะฮะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ งานพุทธศิลป์ราคาย่อมเยามากๆใครอยากจะเป็นเจ้าของงานพุทธศิลป์แบบนี้น่าสะสมจริงๆนะฮะงานพุทธศิลป์นี่ยิ่งนานวันนะฮะมูลค่ายิ่งสูงขึ้นนะครับก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนนะรอบหน้าจะเป็นพระเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับรุ่นไหนมีเข้ามาใหม่ จะ รีวิวแบบนี้ให้เห็นองค์จริงๆก่อนตัดสินใจเช่าหาบูชากันนะต้องเห็นองค์จริงกันก่อนถึงจะเช่าหาบูชากันได้นะถูกอกถูกใจก็คอยติดต่อกันเข้ามาสำหรับวันนี้ ขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกครั้งที่คลิปเราออกมาก็จะมีการแจ้งเตือนพี่ๆได้เห็นกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ